สวัสดีครับผู้รับชมทุกท่านเนาะ แล้วก็ FC ที่ติดตามเนาะ วันนี้มาพูดถึงเรื่องคาบูครับ วันนี้ไม่วิชาการมากเนาะเอาแบบรวบรัดง่ายๆล้างคาบู คาบูเป็นวันนี้เป็นคาบูผ้าปั๊มครับถอดมาจาก เป้ฉีดยา สะพายหลังเนาะ เครื่องรุ่นเก่าแล้วแหละผมทิ้งไว้ หลายปีแล้ว ทิ้งไว้จนน้ำมันมัน จับตัวเป็นคราบครับพวกน้ำมันตะลุกน้ำมันอะไรที่เราผสมเนาะ มันจะจับตัวกันเป็นคราบแล้วเป็นคราบเหนียวๆครับมันทำให้เร่งไม่ได้ครับ แล้วก็ข้อเสียของคาบูผ้าปั๊มคือเวลาเราทิ้งไว้นานหรือว่าเราใช้เวลาใช้งานเป็นเวลาที่ นานๆ มันจะ ทำให้มีส่วนสึกหรอครับ คือตรงเนี้ยไอ้พวกผ้าปั๊มพวก ปะเก็นมัน หรือว่าลูกยางแยกนี่มันไม่ทนน้ำมันครับ มันจะทำให้มันกรอบเนาะแล้วก็แข็ง เหมือนตัวเนี้ยผมต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง ก็จะบอกทุกท่านนะครับ คือวันนี้นี่ ผมก็ได้ถอดออกมาก็ อย่างที่เห็นครับสภาพ คราบน้ำมันอื้อ ครับมันเป็นคราบน้ำมันที่แข็งเนาะ เหนียวติดอยู่เราก็ต้องมาจับถอดล้างครับ วันนี้ก็จะมาบอกครับว่าเราจะควรจะเช็คตรงไหน ที่มันสามารถใช้งานได้ปกติเนาะ จะได้ไม่ต้องมานั่งงมกันเนาะว่า ต้องทำตรงไหนหรือว่าบางท่านไหนที่ไม่กล้าถอดนะครับ ผมแนะนำให้ เราถอดได้เลยนะครับไม่มีปัญหาพวกตัวนี้ครับ มันซ่อมง่ายครับแล้วมันอะไหล่มันก็ไม่ค่อยเยอะครับ คือผมจะเปลี่ยนอะไรบ้างผมเปลี่ยนตัวนี้ครับผมซื้อชุดนี้มา ชุดหนึ่งมันเป็นชุดปะเก็นเนาะเก็นสำเร็จมีทุกตัวของในนี้ครับแต่ผมจะเปลี่ยนแค่ ตัวนี้ตัวเดียวครับที่เห็นนี่ครับ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรผ้าปั๊มเนาะ ผ้าปั๊มตัวนี้ มัน สำคัญอยู่ที่ตรงตัวนี้เลยครับคือ มันแข็งครับ เดี๋ยวถอดออกมาให้ดูเนาะว่าข้างในมีอะไร นี่ครับ วาล์วเนาะ แล้วก็ตัวนี้ครับนี่ครับ ตัวนี้ครับถ้าแข็งแล้วไม่ได้เลยนะครับ คือตัวนี้มันจะเด้งขึ้นลงตามจังหวะ เครื่องที่เราเร่งครับหรือว่ารอบเครื่อง เวลาเครื่องเราทำงานตัวนี้มันจะเป็นตัวปั๊มน้ำมันครับ มันจะเป็นตัวเปิดปิดน้ำมันเนาะ ตัวปั๊มน้ำมันหรือว่าผมพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย ผมสังเกตแล้วมันสำคัญสุด ตัวอื่นไม่ค่อยเสียครับจะเสียแค่ตัวนี้ตัวเดียว คือเรา ถึงมันไม่ขาดไม่มีรอยรั่วอะไรก็ มันถึงมันแข็งมันก็ใช้งานไม่ได้ครับนะครับ คือมันไม่เด้งครับพูดง่ายๆคือมันไม่เด้งมันไม่เด้งตามจังหวะเครื่องที่เราเร่งเนาะ แล้วมันทำให้น้ำมันไม่ไหลเข้าเนาะ เห็นไหมครับคือตัวนี้นะครับ นี่ครับ ผมก็จะจับเปลี่ยน เราต้องทำไง เราถอดเสร็จแล้วเราล้างเราเช็คตัวนี้ด้วยนะครับ มันเป็นรูเปิดน้ำมันครับผม คือเราล้างเราเอาใช้น้ำมันล้างครับ เอาน้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์อะไรของเราเนี่ยแหละครับล้างปกติ ล้างล้างล้างถูถูเสร็จปุ๊บ ใช้ลมเป่าครับสำคัญที่สุดคือใช้ลมเป่าแล้วก็ พวกคราบอะไรพวกนี้เราต้องเช็คครับเพราะว่ามันรูน้ำมันมันรูเล็กมากครับสำหรับคาบูผ้าปั๊ม พวกนี้มันเป็นอะไรที่ ละเอียดครับคาบูพวกนี้มันไม่เหมือนคาบูลูกลอยเนาะพวกนี้ แต่ที่ผมสังเกตอันนี้ผมทิ้งไว้นานแล้วแต่พวกปะเก็นพวกนี้ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็ยังใช้ได้เนาะ แต่ถ้าเราซื้อยกชุดมาถ้า ขยันเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ครับของใหม่ก็ น่าจะดีกว่าของเก่าเนาะ เราแค่แต่ของผมผมจะเช็คแค่รูครับผมจะเน้นแค่พวกรูน้ำมันครับ คือ เราใช้ลมอัดเข้าไปเนาะผมจะใช้ลมอัด ล้างเสร็จแล้วผมจะใช้ลมอัดเข้าไป ลมฉีดเข้าไปดูว่ารูไหนมันตันไหม ถ้ารูไหนตันปุ๊บเราก็ ล้างทำความสะอาด ให้หมดทุกรูครับใช้ลมอัดไปหมดทุกรูเลยง่ายครับ ล้างคาบูพวกนี้ แล้วตัวนี้ครับอีกตัวหนึ่งอ๋อที่ต้องเปลี่ยน ลูกยางครับ ต้องมีติดต้องซื้อมาสำรองไว้เยอะๆสักหน่อยครับผม ของผมนี่ไม่ขาด3ตัวครับอยู่บ้านต้องซื้อมาสำรองไว้ พูดถึงมันพังง่ายไหมตัวนี้ มันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่แต่ว่าบางทีผมปั๊มไปปั๊มมามันแตกครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่เนาะตัวนี้ก็สำคัญครับลูกยางแยกใส่รูนี้ครับ ส่วน ปะเก็น ตัวนี้เนาะ ถ้ามันไม่รั่วหรือมันไม่อะไรลิ้นมันยัง กระดิกได้ก็โอเคนะครับเปิดปิดได้อันนี้มันมีหน้าที่เปิดกับปิดครับ ลิ้นน้อยๆนี่ครับ ไขควงนะแป๊บนึงครับ นี่ครับ ลิ้นตัวนี้ครับ มองเห็นไหม นี่ครับสองข้างนี่ครับ ลิ้นตัวนี้เนาะ ลิ้นตัวนี้มันจะเปิดปิดน้ำมันครับผม น้ำมันเข้านี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ห้ามขาดนะครับ ส่วนนี้ครับมันจะเป็นตัวปั๊มน้ำมันอีกทีนึงครับ ดูกันใกล้ๆเลยครับ อันนี้ก็ยังใช้งานได้นะครับไม่แข็งครับ ก็ยังถือว่า ยังนิ่มอยู่เนาะ ส่วนมากสังเกตตัวนี้ไม่ค่อยพังครับไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ แล้วก็ผมก็จะล้างทำความสะอาดในนี้เนาะ เพราะผมล้างไปแล้วตัวหนึ่งที่ไปใส่เครื่องที่เห็นนะครับ เครื่องผมเอามาแปลงใส่เครื่องตัดหญ้าเนาะคาบูตัวนั้น ผมก็ใช้คาบูผ้าปั๊มนี่นะครับใส่ แล้ว จุดสำคัญครับจุดสำคัญที่สุด
เริ่ม
ที่ผมเคยเจอมานะ
แล้วป้ามาหาหนูทำไม
ลูกสาวครับแต่ลูกสาว <laughs> ตัวยุ่งเลย นี่ครับจุดสำคัญที่สุดเนาะ คือ รูนี้ครับ รูนี้มันจะมีเข็ม เอาตัวนี้วางก่อนนะครับ นี่ครับ
โอเค
อยู่ในนี้ครับ
แล้ว
มันจะเป็นเข็มเนาะ เข็มตัวนี้มันจะกดลงครับ นี่ครับมันจะมีเข็มอยู่ในนี้ตัวหนึ่งเนาะ กล้องผมไม่ซูมดูทางนี้ดีกว่า นี่ครับ เข็มนี้ครับมันจะไปปิดรูไว้ เข็มนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับเพราะว่าคราบน้ำมันมันจะไปติดครับ วันนี้กล้องไม่ชัดเลยพอดีมันค่ำนะครับผม มันฝนจะตกด้วยครับ เลยถ่ายคร่าวๆเนาะฟังเสียงผมเอาเนาะ ใครที่ยังทำไม่เป็นครับมันไม่ซับซ้อนครับคาบูตัวนี้ บางคนว่าไม่กล้าถอดล้างไม่กล้าอะไรกลัวมันเสียไม่ต้องกลัวครับผม มันไม่เสียง่ายครับของพวกนี้ครับ มันมีอะไรเนาะ คือเข็มนี้เราอยากถอดเราก็ถอดได้เลยนะครับเราถอดพวกเข็มนี้ออกมา ก็คือเราก็รื้อนี่ออกมาเลย แต่ผมคิดว่ามันก็ ไม่น่าจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่อ่ะจากที่ผมเคย ซ่อมมาเนาะ ก็คือเรามองว่ามัน อันนี้ก็คือโอเคแล้ว เป็นว่าล้างทำความสะอาดครับ เข็มในนี้ มีหน้าที่อะไรนี่ครับ สำคัญสุดคือรูนี้ครับรูที่อยู่ข้างในนี้ ฟังเข้าใจผมไหมเนาะนี่ครับ รูนี้ครับมันจะเชื่อมโยงไปหาฝั่งทางนี้ครับ ฝั่งปะเก็นทางนี้เนาะปะเก็นออก ตรงรูตรงที่ท่านเห็นนี่ครับ ตรงรูนี้ครับ รูนี้มันจะเป็นรูอยู่ช่วงนี้ครับถ้าเราเอาปะเก็นแผ่นนี้ออกเนาะมันจะมีรูเนาะ ตรงนี้ครับสำคัญ บางท่านถอดมาเห็นข้างในมันสะอาดแบบนี้มันไม่มีคราบเขม่าหรือไม่มี คราบตกตะกอนของหินปูนหรืออะไรอยู่ บางคนว่าใช้ได้ก็เลยประกอบกลับคืน ไม่ใช่นะครับ ต้องเช็ครูนี้ให้สำคัญเลยครับรูนี้ต้องใช้ลมอัดให้ดีครับ แต่ผมจะถอด หรือปะเก็นนี้ออกอยู่แล้วก็จะ เช็ครูนี้สักหน่อย งั้นท่านไหนก็ ที่ไม่อยากถอดหรือว่าขี้เกียจถอดก็ใช้ลมอัดดูก็ได้ครับ ถ้าลมออกได้ เป่าออกได้ก็แสดงว่าโอเคครับ โล่งดีให้มันโล่งครับทำไงก็ได้รูนี้มัน ไม่ตันพูดง่ายๆครับ เพราะผมเคยถอดทีนึง ผมถอดล้าง ทุกอย่างแต่ผมไม่ได้ถอดชุดประเก็นชุดนี้ครับ ไม่ได้ถอดออกเนาะ แล้วก็ใช้ลมเป่าก็เป่าปกติครับ เป่าแล้วทีนี้ก็เลยประกอบล้างเอี่ยมแล้วก็ประกอบกลับคืน ประกอบแล้ว สิ่งได้คือไม่ติดครับ เครื่องไม่ติดก็หาเหตุผลก็มาถอดรื้อใหม่ มาถอดเช็คตัวนี้ใหม่ตัวแรกผมมาถอดเช็คตัวนี้ผมนึกว่ามันอาการมันเป็นเพราะตัวนี้มันไม่เปิด สรุป ประกอบกลับคืนอีกก็ยังใช้ไม่ได้ครับ สรุปแล้วมันเป็นที่ ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะเป็นคราบหินปูนไปเกาะเนาะ ตัวสำคัญเลยเวลาเราตั้ง นี่ครับมันจะมีรูตั้งครับ ตั้งอากาศ รูจูนครับจูนคาบู รูนี้ก็เป่าให้ดีครับ นี่ครับเข็มมัน ก็จะเข้ารูนี้ครับ เข้ารูนี้แยงไปหารูที่ผมว่าครับผม รูตัวนี้นะครับ ก็คือเป่าให้ดีครับตัวนี้สำคัญผมคิดว่านะ รูนี้สำคัญสุด รูพวกนี้ยังมีคราบเขม่านิดหน่อยได้หรือว่าตะกอนอะไรนิดหน่อยได้ครับ ก็ยังโอเคอยู่ที่ผมถอดมาก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่นะ พวกตะกอนพวกอะไรที่ติดค้างอยู่ในนี้ แต่ที่ว่าสำคัญคือรูนี้ลมออกถึงว่า มีคราบตะกอนค้างอยู่นิดนึง เหมือนมันไปอุดเวลาเราเข็มใส่ไว้แล้วเหมือนมันไปอุดครับ ไปอุดแล้วทำให้เครื่องสะดุดครับ ถึงขั้นอาจสตาร์ทไม่ติดเลยก็มีครับผม คือตัวนี้ครับ หลายคนน่าจะเข้าใจเนาะ ที่ผมพูด วันนี้ผมจะรวบรัดหน่อยครับเพราะมันไม่มีอะไรยากครับผมสิ่งที่ทำ คือเราต้องที่ซื้อมาก็มีแค่นี้ครับ ที่ต้องเปลี่ยนคือชุดปะเก็นท่านอยากเปลี่ยนหมดก็ได้ครับ FC ท่านไหนอยากเปลี่ยนหมดก็ได้นะครับไม่มีปัญหาครับ ของใหม่ก็น่าจะดีกว่าของเก่าแต่ผมไม่เปลี่ยนครับผมขี้เกียจผมเก็บไว้เป็นอะไรต่อเนาะ ถ้ามันไม่รั่วตรงไหนก็ไม่เปลี่ยนก็คือผมจะเปลี่ยนแค่ชุดนี้อย่างเดียวครับ ผ้าปั๊มมันครับ กับนี่ครับต้องซื้อตัวนี้มาเปลี่ยน ลูกยางแยกครับมันจะเป็นลูกยางเนาะ เอาไว้แยกน้ำมัน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเสียครับถึงทิ้งไว้นานแค่ไหนคาบูพวกนี้ผมว่าเสียยาก ที่ผมจับ ใส่เครื่องตัดหญ้า ก็คาบูก็ทิ้งไว้นานเหมือนกันครับ เป็นคาบูเก่ากว่าตัวนี้ครับอันนี้ เหมือนเครื่องที่มาที่หลัง ก็จะมา พอล้างเสร็จ มีแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับคือ มันจะ น้ำมันเนาะท่านเห็นปลายเข็มนี่ไหมครับ คือรูเนี้ย รูที่เข็มแหย่เข้าไปตรงเนี้ย อันนี้มันเป็นเข็มตั้งเนาะตั้งคาบูเนาะ คือว่าจะ ให้กินมากกินน้อยหรือว่ารอบเครื่อง สะดุดไม่สะดุดรอบนิ่งไม่นิ่งมันอยู่ที่ตัวนี้เลยครับสำคัญ ปลายเข็มเนี่ยมันเล็กนิดเดียวแสดงว่ารูมันก็ต้องเล็กครับ ท่านดูครับ ควรล้างให้ดีครับรูเนี้ย แต่อย่าใช้อะไรแหย่มันนะครับ ถ้าใช้ก็ขอเป็น อ่อนๆลวดอ่อนๆ น่าจะได้อยู่ครับ ลวดสายเบรกลวดอะไรครับ ถอดออกให้มันเหลือเส้นเดียวแล้วก็ปั่นๆไปก็น่าจะได้อยู่ แต่ล้างเสร็จก็ลองประกอบดูก่อนก็ได้ครับถ้ามันไม่ติด หรือมันตั้งตัวนี้แล้วก็ยังไม่ได้ แนะนำให้ถอดมาล้างครับล้างรูนี้ครับ ล้างรูที่เข็มเข้านี่ครับนี่ครับ ล้างรูนี้ครับ แหย่เข้าไปเลยครับ ติดชัวร์ครับพอล้างรูนี้เสร็จแล้ว แล้วแนะนำอีกทีหนึ่งคือ เร่งให้สุดครับ สตาร์ทติดเร่งให้สุด เร่งให้สุดเหมือนให้น้ำมันมันกระชากเข้ารูนี้ครับที่ผมทำเราค่อยตั้งเข็มหาครับคนนี้ วิธีตั้งเข็มผมน่าจะบอกไปในคลิปก่อนๆแล้วครับลองไปหาดูได้ครับ เข็มตัวนี้ก็ตั้งไม่ยากครับ นี่เนาะ ก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับมาพูด เรื่องพวกปะเก็น ซ่อมยังไงให้มันขึ้นเนาะหรือว่า เครื่องท่านไหน มีอาการแบบไหนหรือว่าสงสัยเรื่องเกี่ยวกับคาบูผ้าปั๊ม สอบถามได้ครับผม ผมว่าแก้ไม่ยากอาการส่วนมากแก้ไม่ยากเข้าคาบูลูกลอย เพราะว่าลูกลอยมันง่ายว่าผมคิดว่า มันยังมีจุดที่เราแก้ยากอยู่ครับ คือต้องเปลี่ยนใหม่แต่ว่าพวกคาบูผ้าปั๊มนี่ พอเราเปลี่ยนพวกชุดปะเก็นมาแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับ ใช้งานได้นานเป็น 10-20 ปีผมว่าก็น่าจะใช้ได้นะ เพราะว่าเครื่องผมซื้อมานี่ก็น่าจะ10 กว่าปีได้แล้ว เอามาใช้งานแล้วก็มาทิ้งไว้ประมาณ 4-5 ปีก็มีครับบางทีมันมีเครื่องที่ซื้อของเก่าเขามาก็ยังได้อยู่เนาะ เอามาถอดมาล้างคาบูใหม่แล้วก็ยังใช้ได้อยู่ คือผมเอาเครื่องพวกนี้ว่าจะเอามาทำรถจักรยานตอนแรกมาติดจักรยาน แต่งไว้เล่นๆสักหน่อยก็เลยไม่ได้ทำสักที ก็ทุกท่านก็ลองพิจารณาครับ ครับผมขอบคุณที่รับชมครับคลิปนี้ครับผม
ไป
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม
หน้าบ้านไง ไป